สวัสดีครับ เก้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระ สมเด็จบางขุนพรหมกูเก่าพิมพ์ใหญ่ ก็เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน อองค์นี้ผมใช้ชื่อว่าองค์ตะวัน รีวิวไปเกือบปีแล้วครับ มันจะมีบางคลิปที่มียอดติดตามคนดู สี่พัน กว่า ก็วันแรกๆที่ผมได้มาเนี่ยผมก็เริ่มรีวิวเลย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะเอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ก็ ส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ อยากจะให้เห็นตำหนิพระและก็เห็นประโยชน์ของการที่เรามีพระนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพระที่เป็นเนื้อหาเดียวกันก็หยุดภาพไว้และก็ดูเนื้อหาได้เลยครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง เนื้อหาแบบไหนที่พระปลอมไม่มี เห็นไหมครับด้าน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 บนขององค์พระหรือด้านบนของหน้าพระขึ้นไปองค์เศียรพระนะครับ เห็นไหมครับอันนั้นว่ากันว่าตรงนี้จะเป็น เศษขี้ธูปแล้วก็ทางด้านขวามือหรือทางซ้ายองค์พระนี่จะเป็นหยัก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 เหมือนกับ เหมือนเหมือนกับคลื่นน้ำทะเลอันนี้เขาเรียกยุบย่นย่ออันนี้คือการย่นของปูนที่มีอายุถึงถึงจะมีการย่นในลักษณะนี้ เนื้อหาแบบนี้แหละครับภาพปลอมไม่มีนี่การเป็นการผุลายเหมือนปลายเข็มทั่วองค์แบบนี้ก็เป็นตัวที่บ่งบอกถึงอายุพระ อย่าลืมว่าพระพระที่ทำเลียนแบบหรือพระที่ทำเพื่อให้เก่าเนี่ยครับ เขาก็จะพยายามทำให้เกิดรูพุนหรือทำให้เกิดลักษณะนี้เหมือนกันแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันจำกัดในเรื่องของเอ่อวิธีการเช่นเขาต้องเอาน้ำกรดสาดหรือน้ำกรดหยอดแล้วก็ล้างออกอะไรเงี้ย แผลที่เราเห็นหรือที่มันเกิดกับองค์พระเนี่ยจะใหญ่กว่า แล้วก็ประกอบกับ ด้านข้างของแผลเนี่ยจะมีความคม ถ้าเราดูให้ดีนะครับย้ำครับเพื่อนๆดูให้ดีครับ ในในขอบบ่อทุกบ่อ ขอบแผลทุกแผลที่องค์พระ ที่ทำขึ้นมาเนี่ยขอบขอบทุกด้านขององค์พระเนี่ยจะมีความคม และก็พระนี่จะออกเปื้อนๆหน่อยนั่นก็หมายความว่าพระเนี่ย จงใจทำให้เก่าไม่ได้เก่าโดยธรรมชาติอันนี้พระองค์นี้ผมล้างนะครับ ผมใช้เวลาล้างอยู่พอสมควรแล้วผมก็ก็ล้างแล้วก็เอามาเข้ากรอบไม่มีโอกาสที่จะไปแกะข้างหลังให้เพื่อนๆได้ดูก็ขออนุญาตแชร์ลงตรงนี้แล้วพูดถึงเรื่องตรงนี้เลย ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ดูไปจนจบกันละกัน สวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ เป็นไง
ผักปุ๋ยกองทุนแล้ว
แป๊บนึงนะ
บวกกระสอบละยี่สิบบาท